เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่กันที่เซิร์ฟนอกนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าไทยนะซึ่งรีวิวไม่ทันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยก็เพิ่งกลับมาบ้านใหม่ๆมันยังไม่หายนะครับนี่ครับผมโอ้เจ้าแมวน้อยหอยสังนะครับนี่อย่างเท่เลยนะฮะไฮเนโกะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วต้องบอกเลยนะว่าเป็นตัวที่สายถึกเนี่ยยังต้องยอมนะครับแถมน่ารักอีกด้วยนะครับนี่เลยอ่ะผมเปิดให้ดูนะครับเป็นสาย ยู อาร์ นะฮะนี่โอ้โหชุดชมพูอย่างเท่เลยนะโอ้โหดาบยังขนาดนี้เจ้าของดาบจะขนาดไหน <laughs> อ่ะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นโซหงแดงนะครับเป็นสาย support นะครับเป็นแท้งเนี่ยแหละส่วนค่าความสัมพันธ์นะครับนี่ก็จะมีรันงิคูนะครับ เอช พี บวกสิบห้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับแล้วก็จะเป็นโยรุอิจินะครับก็บวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ค่าสัมพันธ์ก็มีหลักๆอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วนอกนั้นก็ทั่วไปเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันสักนิดนึงดีกว่านะครับมามาเริ่มที่ skill กันดีกว่าเพราะว่ารายละเอียด skill เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าไฮเนโกะตัวนี้แล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับว่ามันดีจริงไหมนะเนี่ยอย่าง skill แรกนะฮะของไฮเนโกะเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะฮะแล้วมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun นะครับหนึ่งรอบด้วยนะและเท่านั้นยังไม่พอมีลดความเสียหายเป้าหมายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสองรอบนี่แค่ skill หนึ่งนะดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แค่มีโอกาส stun นี่ก็โคตรดีแล้วนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นนะผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะฮะเจอตัวแบบพวกตัวหนาๆตัวป่วน damage หนักๆเนี่ยแค่ใช้ skill หนึ่งเนี่ยมีโอกาส stun ทำให้ตีไม่ได้แถมยังมีลดความเสียหายอีกทำให้เราเนี่ยตีเขาแรงขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไปต่อที่ skill ulti กันดีกว่านะครับ skill ulti เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับต่อศัตรูนะครับแถวหน้าทั้งหมดนะฮะเหมือนกับนอยโทล่าเลยนะที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะฮะแล้วก็เจ้าไฮเนโกะเนี่ยก็จะมีลดอัตราการรักษานะครับกับเป้าหมายด้วยนะฮะแล้วก็ลดค่าความเสียหายที่ได้รับของเป้าหมายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเหมือน skill หนึ่งเลยนะฮะแล้วก็มันลดความเสียหายของศัตรูอ่ะให้โดนตีแรงขึ้นนะครับประมาณนี้ละกันถ้าให้ผมอธิบายว่าลดความเสียหายคืออะไรนะฮะแล้วก็จะมี buff กำลังใจด้วยซึ่งไอ้ buff กำลังใจอันนี้เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีพื้นฐานและพวก skill ชำนาญสร้างความเสียหายเนี่ยเพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายแต่จะไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครที่โจมตีนะฮะนี่โอ้โหแค่ skill ulti กับ skill หนึ่งยังขนาดนี้เดี๋ยวมาดูที่ passive กันนะ passive นี่คือที่สุดแล้วนะฮะหลังๆเนี่ยไอ้พวกตัวหลายๆตัวเนี่ยรู้สึก passive เนี่ยจะค่อนข้างมีประโยชน์นะแล้วก็ดีมากๆเหมือนบังคับอะว่าต้องให้ปั้นถึงสี่ดาวนะไม่งั้นไม่โหดอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ซึ่งก็โอ้โหหมดกันไปเยอะพอสมควรนะครับไอ้พวกนี้เนี่ย บางทีเนี่ยโอ้โหปั้นกันจนไม่เหลือเศษแดงแล้วไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ <laughs> เอามาต่อที่ passive กันดีกว่านะครับ passive เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มการลดความเสียหายและมอบสถานะ stack นะครับหนึ่ง stack สูงสุดเนี่ยสามชั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บไอ้ stack เนี่ยครบทั้งหมดสามอันเวลาใส่ ulti นะฮะจะทำให้ไฮเนโกเนี่ยหรือว่าตัวเราเนี่ยสร้างโล่ดูดซับขึ้นมานะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ทั้งหมดของตัวเองอันนี้โคตรดีนะตัวเองอึดด้วยแถมเจาะพวกสายถึกได้อีก skill damage ไม่ได้จัดจ้านอะไรมากมายเท่าตัวอื่นๆนะฮะแต่เน้นเจาะทีมอึดถึกทนอะไรพวกนี้นะฮะยิ่งยืนนานผมว่ายิ่งดีนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องเก็บ stack นะแล้วก็สร้างโล่นะครับผมคิดว่ายืนหลายๆ turn ขึ้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างมีประโยชน์กับทีมอย่างมากนะครับและตอนนั้นยังไม่พอนะครับมันยังไม่หมดแค่นี้รายละเอียดเยอะจริงๆครับ skill ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าไฮเนโกะเนี่ยอยู่ในสนามด้วยนะครับไฮเนโกะเนี่ยจะทำการสุ่มกำจัดพวกสถานะหรือเอฟเฟกที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ของทีมเรานะครับหนึ่งตัวหรือเรียกง่ายๆว่าคือพวก buff ลบล้างนั่นแหละลบล้างพวกเอฟเฟกที่ไม่สามารถขยับได้นะครับอันนี้โคตรดีเลยนะเอาจริงๆสรุปเลยนะฮะสำหรับไฮเนโกะตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆประโยชน์มันเยอะนะมี buff ล้างมีลดความเสียหายมีสร้างโล่ให้ตัวเองนะฮะมีตีแถวหน้าถึงแม้ว่า damage เนี่ยจะไม่ได้จัดอะไรเท่าขนาดนั้นนะครับหรืออาจจะโหดก็ได้ถ้าปั้นดีๆนะครับสำหรับ damage นะพูดถึงในส่วนของ damage นะความโหดความแรงนะครับแต่ผมว่าค่อนข้างเหมาะนะกับทีมที่เน้นยืนหรือเน้นเจอกับทีมสายถึกหรือทีมสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็ต้องรอเข้าไทยอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่สวยน่ารักน่าเก็บมากๆครับพอๆกับบักแตงโมเจ้าของดาบเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill แบบเต็มๆกันเลยดีกว่านะว่าไฮเนโกเนี่ย skill จะเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะนี่ครับเริ่มแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีแบบธรรมดาก่อนเลยนะครับปึ๊บปึ้งเก็บหนึ่ง stack ก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพอเก็บครบสาม stack แล้วเนี่ย ulti เนี่ยจะต่างกันขนาดไหนนะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นการใส่ ulti นะฮะดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ulti แล้วนะใส่ตัวกลางดีกว่าครับปึ๊บ
早く逃げないと丸坊主に。
ดูครับปึ้งโอ้โหแถวหน้าทั้งหมดนะแล้วมันจะลดค่าความเสียหายด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดใส่ skill เออกดตีธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับกดปึ๊บปึ้งมันน่าจะมีบอกหน่อยนะครับว่าเราตัวเราเนี่ยเก็บ stack เท่าไหร่แล้วนะแต่เมื่อกี้นี่ผมคิดว่าน่าจะสองแล้วหรือเปล่าหรือว่าถ้าเราใส่ skill เนี่ยมันจะล้างค่า stack ทั้งหมดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นผมจะลองตีอีกหนึ่งรอบแล้วกันปึ้ง โอเคแล้วเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ ulti เลยนะฮะว่ามันจะสร้างโล่ให้หรือเปล่านะปึ๊บ
逃げないと丸坊主になっちゃう。
ปึ้ง นี่ครับเห็นไหมมันสร้างโล่ให้จริงๆนะครับก็ถือว่า stack เนี่ยใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมเก็บครบสามทีก็คือการโจมตีสามครั้งนั่นแหละแล้วก็กดใส่ ulti นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะสร้างโล่ให้เราขึ้นมานะครับนี่เห็นไหม โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับจัดจ้านเลยนะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองตีธรรมดาดูแล้วกันปึ๊บ แล้วเดี๋ยวลองให้ฝั่งตรงข้ามตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นโล่ดูดซับนะครับ ปึ๊บอืมทำให้ตัวเราเนี่ยอึดขึ้นได้จริงๆนะครับแล้วเป็นพวกโจมตีแถวหน้านี่ผมชอบนะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกโจมตีแถวหลังเนี่ยมันจะเยอะนะครับ แต่ตัวโจมตีแถวหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ทำให้เวลาเราเจอพวกสายอึดถึกทนหรือสายแท้งที่ยืนแถวหน้าเนี่ยมันทำให้เจาะทีมลำบากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเอามาช่วยทีมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูตอนเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีนึงแล้วกันว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างแล้วสามารถจัดเข้ากับ ทีมไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราลากันไปด้วย ulti ชุดนี้เลยแล้วกันนะครับดูครับอีกหนึ่งทีเปียง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ